ต้อกระจกตัดแว่นได้และไม่ได้ ได้และไม่ได้ยังไงก็คือเลนส์เนี่ยค่ะที่เวลาเขาเป็นต้อกระจกเนี่ยพูดง่ายๆเลยก็คือมีสามระยะระยะหนึ่ง สอง สามหรือว่าน้อยกลางมากน้อยกลางมากเนี่ยก็คือตัวเลนส์เนี่ยยังเป็นน้อยๆอยู่เป็นต้อกระจกน้อยๆเนี่ยเราจะยังไม่รู้สึกอะไรบางทีไม่มีอาการอะไรเลยด้วยซ้ำจะสามารถตรวจเจอได้ก็คือไปพบจักษุแพทย์ตรวจผ่านกล้องที่เป็นกำลังขยายเยอะๆสามารถมองเห็นได้ว่าเขาเริ่มขุ่นแล้วอันนี้ค่ะสามารถตัดแว่นได้ตามปกตินะคะส่วนระยะที่สองที่เป็นระยะกลางแล้วเนี่ยค่ะคือจะเริ่มมีอาการเขาจะเริ่มมีเลนส์ที่ขุ่นมากขึ้นการมองก็จะทำให้มองเห็นเหมือนมองผ่านฝ้าจะทำให้รู้สึกว่าโลกไม่ค่อยสดใสจะรู้สึกว่าเป็นหมอกหมอกอ่าจะมีผลทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนขึ้นอยู่กับชนิดของต้อกระจกที่เป็นระยะนี้ค่ะยังสามารถแก้ไขได้ด้วยแว่นหากเป็นไม่ได้มากจนกระทั่งมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันมากนักแต่ถ้าต้อกระจกในระยะที่สามเขาจะเป็นแบบค่อนข้างเยอะขุ่นมากการสะท้อนของแสงที่เข้ามาที่กระจกตาแล้วก็ผ่านมาที่เลนส์ตาลงมาถึงจุดรับภาพที่อยู่ข้างหลังเนี่ยแสงจะเข้าได้น้อยมากแล้วก็ทำให้การมองเห็นเนี่ยมันไม่ชัดแล้วก็เหมือนแบบมืดไปเลยพวกนี้ค่ะไม่แนะนำให้ตัดแว่นแหละแนะนำว่าให้ไปผ่าตัดต้อกระจกคือจะได้ผลดีที่สุดอันนี้เป็นเลนส์ในธรรมชาติในตาเราแต่พอเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยเลนส์ตัวนี้จะถูกสลายออกไปโดยหัวอัลตราซาวด์พอสลายเสร็จไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาเลนส์ที่เป็นเลนส์เทียมอะค่ะใส่เข้าไปในนี้ใหม่ซึ่งเลนส์ที่ใส่เข้าไปใหม่เนี่ยก็จะเป็นเลนส์เทียมที่อยู่ได้ตลอดทั้งชีวิตเลยการใส่เลนส์เทียมเข้าไปใหม่เนี่ยเราก็จะ set zero เลยให้เป็นสายตาให้เป็นศูนย์หรือสายตาปกติแต่ว่าการที่เซตให้เป็นศูนย์เนี่ยเราก็ไม่สามารถทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์บางทีทำไปแล้วเนี่ยติดบวกนิดหน่อยติดลบนิดหน่อยหรือว่ามีเอียงนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะการแก้ไขถัดมาก็คือหลังทำต้อกระจกเนี่ยก็สามารถมาแก้ไขด้วยแว่นได้เพื่อให้เกิดความคมชัดขึ้นมาให้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้มีคำถามนอกเหนือจากวันนี้นะคะสามารถปรึกษาเข้ามาได้ใน ไลน์ หรือ Facebook หรือว่าปรึกษาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 สอง เก้า แปด ศูนย์ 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 ค่ะ